ย้ายครับผม ได้เวลาย้ายอีกแล้วครับ ย้ายบ่อย้ายบ่อ ครับ แมคโครออกมาแล้ว เทเลอร์ออกไปถ่าแล้วนะครับ เทเลอร์แลนออกไปถ่าแล้ว กินเขาแล้วครับพากันทีพากันย้ายนะครับ ไงกบพี่น้องเลย นะครับ รถดำรถไทย แล้วแล้วนะครับผม พอจะเดินทางต่อครับบัดนี้ เออ ไงครับเดี๋ยวบ่เห็นยังเลย บุญ ย้ายไปมองเหนียวปรับหน้าครับไม่ได้ขุดสระ ปรับที่หน้า ปรับที่นาถมที่นะครับเอาดินเอาดินออกนะครับเอาดินออก เอาดินออกไปถมที่ อยู่บ่อนี่เอา เอาไปหาหาสิบเที่ยวนะครับเนี่ย นี่บ่อนี่ เอาออกไปหาสิบเที่ยวพ่อนะครับ บ่มีหมองใส่แล้ว อันนี้มีหมองถมอีกเขาค่อยสิกลับมาใหม่ เอาตั้งแกนขึ้น ยกล้อมาเนี่ย เนี่ยย่ำใหญ่ย่ำสิเดินทางนะครับ ถอยเทเลอร์ใส่ ย่ำขึ้นย่ำลงครับ พาเบิง ตอนขึ้นตอนลงนะครับนี่ ย่ำขึ้นขึ้นนี่อันนี้ย่ำขึ้นนะครับ ยกขึ้น คอยเดินเข้าไปครับตอนนี้ ขึ้นแบบนิ่มๆเลยนะครับ คนขับเก่งนะครับ ขับรถไมคโครนี่ ถือว่าเก่งนะครับมีฝีมือนะครับ เพราะว่ากดีเฮ็ดกันบ่ได้ง่ายๆบันไดนะครับ ต้อง ผ่านการฝึก เนาะเพิ่นต้องฝึกต้องนั่นมาโดนเติบแล้ว เฮ็ดประจำนะครับ คนที่หัดใหม่ๆก็เดี๋ยวว่าท่านเอก กล้าขึ้นนะครับผม โอเคครับเรียบร้อย